สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็สวัสดีวันที่ 25 เมษายน 2563 สรุปรายงานข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเย็นครับ ข่าวสั้นซอยถี่ถี่ ล่าสุดเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับ ประธานสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าจะไม่ใช้เงินก้อนโตในการซื้อนักเตะในช่วงนี้ แล้วก่อนหน้านี้ที่บอกจะซื้อจาดอนซานโชแจ็คกิลลิตแฮร์รี่เคนนี่มันยังไงกันล่ะครับ ท่านเอส ล่าสุดเอ็ดวูดเวิร์ดได้เปิดเผยมา จากข่าวจากดอนบารอนนะครับ ได้เปิดเผยมานะครับว่าเอ็ดวูดเวิร์ดจะไม่ใช้เงินก้อนโตในการซื้อนักเตะในช่วงนี้ แต่ผมคิดว่ายังไงสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นสโมสรที่รวยที่สุดนะครับ ยังไงท่านผู้ฟังก็ไม่ต้องกังวลมากครับ ผมว่าจาดอนซานโชกับแจ็คกิลลิตน่าจะมาแน่ครับ เพราะตามราคาจากบ่อนพนันเขาก็เปิดเผยออกมาแล้วนะครับ คือเราก็ต้องติดตามกันต่อไปครับ ช่วงนี้ ไวรัสโควิดกำลังระบาดครับ ก็อยากให้ท่านผู้ฟังทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ดูแลตัวเองให้ดีๆครับ เราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับ ข่าวสั้นซอยถี่ถี่ return มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ